สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงคิดเป็นนะคะวันนี้วันจันทร์นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี้นะคะคิดว่าหลายๆคนนะเมื่อวานเนี่ยสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะก็คือออกรางวัลไปนะคะไม่ว่าใครจะถูกยังไงก็โชคดีนะคะดีใจด้วยนะคะหรือว่าใครที่อาจจะไม่มีโชคนะคะก็ไม่เป็นไรถ้าสู้ๆกันต่อไปก็สู้ได้ก็สู้นะคะสู้ไม่ได้ก็หยุดละกันนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเงินที่คุณเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้แต่ว่ามาซื้อเพื่อหวังที่ว่าตัวเองจะมีโชคนะคะเอาลองดูละกันนะคะความชอบส่วนบุคคลอันนี้เราไม่ห้ามนะทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะเอาละค่ะวันนี้นะคะประเด็น SMS นะคะวันนี้ที่นุกอยากจะถามนะคะเริ่มต้นสัปดาห์แบบนี้ค่ะวันนี้มีข่าวสารมากมายนะมาอัปเดตกันนะคะแต่ว่าคำถามในวันนี้ค่ะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องที่นุกจะพูดในช่วงหน้านะคะนั่นก็คือเรื่องของเด็กไทยนั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้นะหลายๆหน่วยงานนะคะก็จะมีนโยบายต่างๆนะคะที่มารณรงค์นะคะหรือว่ามา ขัดเกลาเด็กไทยนะเรื่องเกี่ยวกับนิสัยต่างๆนะคะวันนี้ค่ะมีคำถามนะคะว่าความน่ารักของเด็กไทยอยู่ตรงไหน นะคะในฐานะที่คุณก็เป็นคนไทยเคยเป็นเด็กมาก่อนเหมือนกันทุกๆคนนะคะลองคิดดูซิว่าเอกลักษณ์ของความน่ารักต่างๆของเด็กไทยเนี่ยจุดเด่นที่สุดมันอยู่ตรงไหนนะคะลองพิมพ์ BP นะคะตัวใหญ่ค่ะตามด้วยคำตอบนะคะความน่ารักของเด็กไทยแล้วส่งมาที่ 4890011 ค่ะชิงของรางวัลจาก BSC ท่านละ1รางวัลด้วยนะคะที่นุกถามแบบนี้เพราะว่าช่วงหน้ามีผลสำรวจค่ะจากนิด้านะคะว่าเด็กไทยเนี่ยยังขาดอะไรอยู่นะคะนิสัยต่างๆที่ควรที่จะปรับปรุงอันนี้เราจะได้สอนบุตรหลานของเราด้วยนะคะนอกเหนือจากนั้นนะคะยังมีเรื่องราวของการเดินห้างสรรพสินค้าค่ะว่าคุณควรจะระมัดระวังตัวเองจากภัยต่างๆรอบตัวอย่างไรเพราะว่าอย่างที่เคยมีข่าวนะก็คือขึ้นบันไดเลื่อนแล้วคอไปติดอยู่ตรงซอกใช่ไหมคะได้รับบาดเจ็บกันไปนะคะยังมีภัยอื่นๆที่คุณจะต้องระวังอีกค่ะมารับทราบกันในช่วงหน้าเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนค่ะ